แฟนเขาเราเขินโบปล่อยช็อตกอดแมวขี้อ้อน หวานขนาดนี้คนโสดตายเรียบ คนโสดตายเกลื่อนโบเบญจวรรณปล่อยช็อตกอดจิรายุแมวขี้อ้อน แถมยังเข้ามาชมตัวเองเล่นเอาแฟนๆฮาเลย ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากสำหรับคู่หวานกอดจิรายุ และโบเบญจวรรณที่ขยันหยอดหวานใส่กันมุ้งมิ้งจนคนโสดที่ผ่านไปเห็น ตายกันเรียบ อย่างก่อนหน้านี้เพราะโควิดเป็นเหตุทำให้ต้องห่าง เลยขอโพสต์รูปส่งความคิดถึงกันล่าสุดก็ตอกย้ำความมุ้งมิ้งด้วยความขี้อ้อนของฝ่ายชาย จากเสือกลายเป็นแมวเมื่ออยู่กับแฟน โดยสาวโบได้โพสต์รูปที่หนุ่มกอดมาอ้อน นอนตักเหมือนลูกแมว ลงในอินสตาแกรม แอทโบ อันเดอร์สกอร์เบญจวรรณพร้อมกับข้อความว่า ไอแมวขี้อ้อน แฮชแท็กหกศูนย์สี่ห้าสองศูนย์สามศูนย์ แต่ความน่ารักไม่จบแค่นั้น เพราะหนุ่มกอดก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความฮาว่า พี่ผู้ชายเขาน่ารักจังเลยครับ พี่ผู้หญิงโชคดีจังเลยครับ เล่นเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันสนานอาทิ โอ้ยเล่นชมตัวเองแบบนี้เขินแทน ขออนุญาต unfollow ค่ะ อิจฉาค่ะ รับรู้ถึงความอบอุ่น น่ารักกว่านี้ไม่มีแล้ว อิจฉาไม่ไหว และอีกมากมายแบบนี้เขาเรียกแฟนเขาเราเขินใช่ไหมทุกคน ขอขอบคุณภาพโบ underscore เบญจวรรณกอดจิรายุ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ